สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ วันนี้จะขึ้นไปถ้ำกัน สวัสดีครับทุกท่านเนาะวันนี้เราจะไปทำบุญกันนะครับเนาะ บนเขากันนะครับนะวันนี้วันที่เก้าเนาะวันที่เก้าเดือนเก้า เออมีแต่เก้า วันที่เก้าเดือนเก้าสองพันห้าร้อยหกสิบหก แปล เขาทำบุญกันเนาะมี สบู่ยาสีฟัน ไปทำทำความสะอาดแล้ว มีแฟบด้วยนะครับเนาะ มีแปรงสีฟัน มีอันนี้แชมพู สบู่โปรเทค ยาสีฟันสองหลอด แล้วก็เทียนเข้าพรรษาอีก เก้ากล่อง ไปถวายพระอาจารย์กันเนาะ โอเคนะครับได้บุญด้วยกุศลกัน แสดงว่ายังใช้ได้อยู่เนาะ ข้ามได้อยู่โอ้ สะพานไม้ โขโขใต้โข อืม โอเคโอเคโอเค เออยังใช้ได้อยู่ สะพานไม้ อยู่ได้อยู่สองปีก็ได้ <laughs> เออ สะพานแขวนนั่นนี่ สะพานแขวนผ้าขึ้นสะพานแขวน โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหักเลยต้มลงน้ำผมเด้หักนี่นะ โอ้เห็ด นั่น โอ้แต่นี้เพิ่นมาเสริมใช่ไหมวะนี่ ปีนี้ มัน นี่สะพานแขวนนะครับเด้อเนี่ย อันนี้ทำไว้เมื่อปีที่แล้วเนาะปี หรือปีก่อนมั้ง ในสองปีครับเนาะอันนี้ ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ทำ โอ้มันผุแล้วก็มี ผุก็มี เทิกน้ำอะไร อ่าโอเคครับผม ไปขึ้นเขากันวันนี้ ครับสวัสดีนะครับเด้อ ขึ้นภูขึ้นเขา โอ้เสกระแปะแล้วนี่ โอ้ได้มันงามแท้ อ่านะ เออขึ้นไปทำนี่หาหลวงปู่นี่ ขึ้นเขา โอ้ น้ำคือหลายเด้อ เออ น้ำไหลตรงๆ ไปทางได้บ่ดิ เข้าไป ออกทุ่งนาเลย ป่า นี่พาขึ้นเขากันนะครับเนาะ อ่า ครับสวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งครับนะ เดี๋ยว เอาเทียนพรรษานะครับเนาะ เทียนพรรษา ถวายพระอาจารย์ นวย ขึ้นมาข้าวเดียวหอบเลยเนี่ย แหบๆแล้ว ขอให้ไปเธอหน่อยเลยพักสักก่อนเลย
หอบแล้วไปที่กันนี่
เอาตายเลย
ข้ามนี่เด้ไปภูอันนั้นกะ ถูกที่โหดเออ
ครับถึง หน่อย
ของผมบ่ได้ขึ้นให้เบิ่งจักเทื่อ
เป็นยังไงเนาะเนาะห่างทุ่ง
เมื่อวานเจ้จะกวด อ่า เขาให้อาจารย์มุ่นอาจารย์มุ่นเขาบ่มาดูแลน้อยอย่าง
<laughs> ประมาณเลย อะไร
พอยีคงก็แฮงว่าส่งอยากได้อันแผงโซลาร์เซลล์เออบ่บอกกับเรา
ไม่อย่างนะ
แผงโซลาร์เซลล์
ผู้ผู้ใดอยากได้ครับ
พอยีคงส่งเราบ่ได้ว่าดอกว่าอยากได้
อ๋ออยู่อยู่แผงโซลาร์เซลล์ในหันน่ะบ่
มีหัวสองสามแผงหมดเลย
ครับ
ถ้ามาว่า หอยของอาจารย์มุ่นเด้อ ยกให้เพิ่นเบิดแต่ว่า ใส่หนัก พอดี
มันแน่นบ่ครับอาจารย์
ขาดพอดีอาจารย์อันอาตมาว่า เย็บแปะผม
ครับโอ้
ก็เลยแหนมก็อีก
อ๋ออันดึงเข้าไปอีกเนาะมันก็เลยแน่น
อืม
แน่นกันมันคงดีป่ะ อันนี้อาจารย์ทักเองบ่ครับเนี่ย
บ่ครับแต่ว่าตัวนี้ไทยเอง
อืม ขาบาทได้สวยงามเลยดิ
บ่มีครูบาอาจารย์เพิ่นหมด ตั้งแต่ยกเทมาก็บ่เคยมีเพิ่น
แม่น
อาตมาก็เลยไปนึกถึงได้ว่านี่ว่ามาที่องค์แปด
ครับ
เอาแปดอัน
อืม
เบ็ดขึ้น
อันแผงโซลาร์เซลล์ของอาจารย์เหลือจักอันเถอะครับ
ก็อันเดียวจะว่าใส่บ่ได้รีบหมดเสีย
นี่หมดเสีย
ตั้งแต่เขาพรรษาบ่
เอา อาจารย์คือบ่เอาลงมาเทิงๆเหรอ
ท่านไปก็เลยบ่เอาแล้ว
มัน
อาตมาก็เลยว่ามีเทียนก็เลยใส่เทียน
อืมหมอมันแผงโซลาร์เซลล์มันใส่มันก็โอเค
ก็เลย
อาจารย์อาจารย์ลงมาเลยก็ได้ เป็นยังเหรอข้างบนน่ะ อยู่ตรงถ้ำ
เอาไว้หั่นก่อนพอดีอย่างนี้เหรอ
เพราะว่าบ่มี พระอยู่
บ่เทื่อมีผู้มาอ่านแล้ว
โทรมากอะแล้วค่อยเอามา แล้วก็หามาหามาไหม เป็นอย่างเพราะอาจารย์บ่มีไส้แหละมันอันเดียวก็ตายแหละแต่ไฟมันมันมีอยู่บ่อาจารย์
มีไฟมีรีโมทเสียอย่างเดียว
มันมันบ่เปิดไอ้นี่ให้ออโต้ให้เลย
บ่เพราะว่าอาตมาบ่ได้สั่งเนี่ย นั่งครับแล้วค่อยรับฟังทีหลัง
ครับผม
มีหยังที่บอกสู่ฟังก็บอกมา
บ่มีหยังนะผมผมมีแต่สิมาเอาน้ำอาจารย์เนี่ย
เอา เคยได้อยู่อันธรรมะหลวงปู่แบน
ได้ก็ได้เลยครับผมแห้งดีแล้ว
นั่นเดี๋ยวก็ของดีเลยล่ะ
แห้งดีแล้ว ขออัดขอทำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
มีแต่ของมีแต่ของดีอยู่ว่าบ้านเฮาได้บ่เนาะอย่างว่า
ได้ ครับแล้วแต่ อาจารย์อาจารย์พองเพิ่นอยู่วัดใดครับผม
อาจารย์พองเนี่ยก็ไปเรื่อยๆอีก
ฮะไปเรื่อยๆคือกัน
โอ้ยไปแห่งคักกูคนนี้
ไปไปคักว่าอาจารย์ม่วนเอก ครับ
ก็คนอำเภอเดชเทือนเขาว่าจะมา
อาจารย์พองคนอำเภอเดชบ่ครับ
แม่นตอนนี้ก็คือง่ายออกไปอยู่หน้าเยี่ยอาตมาก็สามารถ
อ๋อ
แต่ก่อนก็คือขึ้นเดชเนาะ
ครับผม
มันตอนนี้เดชที่เป็นจังหวัด
อ๋อแมนเดชมันใหญ่
บัดนี้ก็คือ
พื้นที่มันกว้าง
บ้านอาตมาก็แยกออกไปเป็นอีกอำเภอหนึ่งอาจารย์ฟองเราแยก
ครับอ๋อ
ก็คือมานี่ละเพิ่น มาอยู่นี่
แสแสดงว่าอาจารย์พองเคยมาแถวนี้บ่ครับ
เอาเพิ่นมาพักสองเถื่อเลย
มาพักอยู่แถวนี้นะอ๋อ
เออก็คือเพิ่นมาก่อนบัดนี้ก็คือมาหูจักอาตมาที่พรรษาที่มาอยู่นี่ที่แหละ
ครับ
บัดอาตมาไปอุบลบัดนี้ติดโควิดมาบ่ได้
ครับ
เพิ่นก็พาอาจารย์มุ่นมา
ครับ
ก็เลยเพิ่นก็โทรหาอยู่บอกเพิ่นว่าให้ อยู่นี่ก็ได้ อยู่กุฏินี่ก็ได้
ครับ
เพิ่นก็มาเอาแต่น้ำอยู่นี่ไว้ชั้นบัดนี้ก็ แสดงว่าพิจารณาอยู่ดนก็คือสิบ่ขึ้น ถูกกระพุ่ม
ครับ
เพิ่นที่เอาพุ่น ไปได้แล้วเจอเพิ่นเนี่ย เรื่องว่า เบิ่งอยู่เรื่องว่าก็คือบ่ได้โทรไปหาเพิ่นบ่โทรบ่มี
อาอาจารย์มีบอกอาจารย์เบอร์โทรอาจารย์พอง
มี
เดี๋ยวขอนำครับผม